มาแล้วจ้า รัฐบาลไทยชุดเต็มเจฟองเบียร์ของแท้แน่นอนจากกลุ่ม วี ไอ พี ฝากมาเบิงฝากไปหาลอตเตอรี่กันด้วยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกับพอกับแอดมินในวันจันทร์ที่สิบตุลาคมนะพี่น้องแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองแนวทางสีดาเมืองพ้นแอดเนตเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจแห้งใจจากพี่น้องเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองกันก่อนเลยจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวทางรัฐบาลไทยสองโตบนล่างเนาะจ้ะสิบหกตุลาคมซึ่งเพิ่นก็ได้ให้สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปดและห้าเก้าเด้อจ้าสองโตบนล่างลือลั่นสนั่นเมืองกลับมาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทาง ล่างเน้นๆเนาะจ้ะแนวทางลือลั่นสนั่นเมืองสองตัวล่างเน้นให้สองโตสามหางนะพี่น้องซึ่งก็คือศูนย์หก สองหกและเก้าหกเลยพี่น้องเด้อสองตัวล่างเน้นเน้นสิบหกตุลาคมเน้นให้ศูนย์หก สองหกและเก้าหก แคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้า ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของสีดาเมืองพลแอดเนตเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกตุลาคมสองโตแปดหางเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขหนึ่งหนึ่ง สองเจ็ด สามเจ็ด สี่หนึ่ง สองสอง สองแปด สามแปดและสี่สองเด้อพี่น้องเด้อสองโตแปดหางแล้วจ้ะหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสามเจ็ด สี่หนึ่ง สองสองสามแปดและสี่สองแนวทางสีดาเมืองพ้นแคบไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าซึ่งเพิ่นก็ลงให้ในวันที่สี่ตุลาคมนะพี่น้องเห็นแล้วมักตัวใดก็ไปหาจัดลอตเตอรี่ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถเนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดเอื่อยลาเนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมแอดเอื่อยลาเพิ่นก็ได้ให้สามตัวบนห้าห้าแปดและ ศูนย์ห้าแปด ต่อด้วยสองตัวบนห้าศูนย์ ห้าห้าและห้าแปดด้วยพี่น้องเด้อสามตัวบนห้าห้าแปด ศูนย์ห้าแปด สองตัวบนห้าศูนย์ ห้าห้าและห้าแปดต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างเพิ่นให้สองหกและสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อสองหกและสองเก้าแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าแคปบ่เป็นก็จดใส่กระดาษเอาไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางที่ทุกคนรอคอยเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของเจฟองเบียร์เนาะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยให้ในกลุ่ม วี ไอ พี เนาะจ้ะแอดมินก็เลยเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะรัฐบาลไทยชุดเต็มสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งวันนี้เพิ่นก็ฟันให้ที่หลักแปดได้พี่น้องเด้อฟันแปด ชุดสองโตแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก เม็ดเดียวแปดสาม สามโตเม็ดเดียวสี่สามแปดเด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียวแปดสาม สามโตเม็ดเดียวสี่สามแปดต่อด้วยสองโตแปดหนึ่ง แปดสี่และแปดหกฟันแปดผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้ะหลักแปดเจฟองเบียร์ให้มาแล้วนะพี่น้องเนาะงาเพิ่นให้โศกให้ลาภเนาะจ้ะก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ติดเอาไว้เด้อจ้ะกันพลาดกันตกรถและลืมขึ้นเหนือล่องใต้นำเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยเจฟองเบียร์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจากทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า